สวัสดีค่ะน้องเมย์วันนี้พวกพี่จะพามารู้จักกับวิทยาลัยการอาชีพคำม่วงที่มีหลักสูตรเจ๋งๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นอาชีพในฝันตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
จริงเหรอคะพี่ๆ หนูเคยได้ยินแต่ว่ามันต่างจากมัธยมปลายธรรมดาเยอะเลย แต่ไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องเรียนอะไรบ้าง
ใช่เลยเดี๋ยวพวกพี่จะพาเข้าไปชมบรรยากาศแล้วก็อธิบายว่าที่นี่เรียนอะไรทำอะไรได้บ้าง
ที่นี่จะเป็นแผนกช่างยนต์ค่ะ มีใครที่สนใจเรื่องรถยนต์หรือชอบเรื่องเครื่องยนต์น้องๆจะได้เรียนทางทฤษฎีและปฏิบัติจริงเลย ต่อมาแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ใครที่ชอบแกะแงะซ่อมหรือสร้างอุปกรณ์เจ๋งๆ อย่างสมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่อาจจะตอบโจทย์ ส่วนนี่คือแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง ใครสนใจเรื่องไฟฟ้า วงจรไฟ หรือการซ่อมเครื่องแอร์ต้องแผนกนี้เลย
มาถึงแผนกช่างเชื่อมโลหะ ใครที่สนใจงานเกี่ยวกับเหล็ก และงานเกี่ยวกับการเชื่อมและโครงสร้าง การซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องยนต์หรือเครื่องจักร และนี่คือแผนกช่างกลสำหรับคนที่สนใจงานเครื่องจักรงานกลไก และการสร้างชิ้นส่วนเครื่องมือแผนกนี้เหมาะมาก
ต่อมาแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลสำหรับน้องๆ ที่ชอบเทคโนโลยีชอบเล่นคอม หรือสนใจด้านโปรแกรมมิ่ง การออกแบบและไอทีที่นี่ตอบโจทย์สุดๆ
แผนกต่อมาคือแผนกการบัญชี ใครที่ชอบตัวเลข การคำนวณ และการจัดการเงินต้องมาเรียนแผนกนี้เลย
ที่นี่คือแผนกการโรงแรมสำหรับน้องๆ ที่รักงานบริการชอบความหรูหรา และอยากทำงานในโรงแรมหรือโรงแรมที่มีชื่อเสียงแผนกนี้เหมาะมาก และแผนกสุดท้ายคือแผนกการจัดการธุรกิจค้าปลีก เหมาะกับน้องๆ ที่ชอบงานบริการ การขาย และการทำงานในธุรกิจร้านค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ต
สุดยอดมากค่ะ วันนี้หนูได้เห็นหลายแผนกเลยค่ะพี่ๆ ทั้งวิชาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และแผนกอื่นๆ หนูเริ่มมองเห็นอนาคตของตัวเองชัดขึ้นแล้วค่ะ
ดีมากเลยครับน้องเมย์
ยินดีค่ะ งั้นเจอกันใหม่ในตอนหน้า พี่ดาพาเรียนสายอาชีพนะทุกคน